สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงราศีธนูกัน ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเลือกไพ่10ใบให้คนราศีธนูก่อนนะ10ใบ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ เราต้องบอกก่อนว่าการอ่านไพ่แบบนี้มันเป็นการอ่านแบบโดยรวมเนาะ เราไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง บางทีก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มา เราจะมาอ่านไพ่คนราศีธนู ประจำเดือนตุลาคม ว้าว ใบตัวตนของคุณเป็น The Hermit The Hermit เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เขาเป็นนักปราชญ์เนาะ เขารู้ทุกอย่าง เขาชอบอ่านหนังสือ เขา ช่วงนี้เหมือนแบบ คุณมีความสันโดษอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ อยากศึกษาหาความรู้อะไรเงียบๆ หรือไม่ช่วงนี้ก็ มีใครมาส่องดูคุณอยู่ก็ได้เนอะ มาดูกันต่อ Knight of Wands Knight of Wands บ่งบอกว่า ช่วงนี้คุณ เหมือนเป็นคนที่ ทำอะไรทำจริง บุกตะลุย อันนี้เป็นลักษณะของราศี ธาตุไฟด้วยเนาะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ โลดโผน ชอบทำอะไรแบบโลดโผนอะ เหมือนคนราศีธนูอะ ชอบผจญภัย ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีดวงที่กำลังจะเดินทางด้วยเนาะ ว้าว Four of Pentacles ในเรื่องของการเงินเนาะ เหมือนคุณคิดอยู่แต่ในเรื่องเงินน่ะ ช่วงเนี้ย คุณอยากมีเงิน คุณอยากเก็บเงิน และคุณก็กำลังจะได้เงินด้วย เหมือนว่า พอคุณมีเงินแล้ว หรือคุณอาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่งอยู่ในบัญชีเนี่ย ช่วงนี้คุณไม่อยากจะจับจ่าย ไม่อยากใช้สอย คุณไม่อยากสุรุ่ยสุร่าย คุณอยากจะเก็บเงินเอาไว้ให้ได้นานที่สุดอ่ะ มันเป็นช่วงที่แบบ จะเรียกว่า เป็นคนในถ้าในลักษณะบุคลิกของ Four of Pentacles เนาะ Four of Pentacles เขาเป็นลักษณะของคนที่ ขี้เหนียว งก ใช้เงินยาก ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะประมาณนั้น ในความคิดของคุณตอนนี้ก็คือแบบนั้น ก็คือไม่อยากจะใช้เงิน คืออยากจะเก็บเงินเอาไว้ เก็บกอดเงินเอาไว้ให้ได้นานที่สุดน่ะ ประมาณนั้น ในเรื่องของสุขภาพระวังเนาะ ช่วงนี้เหมือนคุณมีปัญหา เยอะปัญหามาก มีปัญหาเรื่องสุขภาพ Ten of Swords มันอาจจะหมายถึงการผ่าตัดด้วย ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพให้ดีเนาะอาจจะมีใครบางคน Ten of Swords บางทีมันก็จะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดอะไรช่วงนี้เนาะ แต่ว่า Ten of Swords อะมันคือการ เหมือนเราเจ็บป่วยอะพอเราเจ็บป่วยเราไปรักษามันก็เหมือนเราจะดีขึ้นเมื่อได้รับการรักษามันเหมือนอะไรที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใครเจ็บป่วยไปรักษาก็จะหายอะไรประมาณนั้นเนาะ ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของ การ เอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเนี่ยคุณจะสามารถเอาชนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องอุปสรรคที่เข้ามาคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เนาะ มันเป็นเหมือนแบบดาบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลส่งมาให้คุณเพื่อที่จะสามารถคิดแก้ไขปัญหาในทุกปัญหาคุณจะสามารถแก้ไขมันได้คิดออกคิดได้แล้วก็มีหนทางที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆThree of Pentacles Three of Pentacles มันจะเป็นลักษณะของผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมงานคนที่จะเข้ามา ทำให้คุณแบบ มีการติดต่อในเรื่องของงานเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของงานหรือมีใครบางคนอาจจะกำลังได้เพื่อนเป็นแฟนเนาะ มาดูกันต่อThe Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูอ่ะ The Temperance เนี่ย เหมือนเขามาบอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณกำลังมีปัญหามีเรื่องหนักอกหนักใจคิดมากวุ่นวายอยู่ในใจเนี่ยเขาอยากให้คุณปรับเปลี่ยนสมดุลปรับความคิดตัวเอง หรือมีใครบางคนมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางเนาะอาจจะเดินทางไปในเรื่องของงาน หรือเขาอยากให้คุณ อันนี้มันก็เป็นไพ่ของ ไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของฤาษีเนาะเป็นไพ่ของลักษณะของความสันโดษเป็นไพ่ลักษณะของคนที่ เป็นนักพยากรณ์หมอดูก็ได้เนี่ย พอมันออกมาแบบนี้เหมือนเขาอยากให้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำให้จิตใจมันโล่งแล้วคุณจะหาทางออกกับชีวิตเจอเนาะ การเงินช่วงนี้ ขาดแคลนติดขัดมีปัญหาในเรื่องของเงิน เงินมีนะมีอยู่ในบัญชีแต่ว่ามันเหมือนยังเอาออกมาใช้ไม่ได้มันก็เลยทำให้เป็นช่วงที่ ขัดสนในเรื่องของเงินในช่วงนี้เนาะ แต่ไม่ต้องกลัว เปิด2ใบว้าว Magician เห็นไหมเราบอกแล้วไม่ต้องกลัวคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างไปได้นี่มันเป็นไพ่ของ Victory คือชัยชนะ ชัยชนะในเรื่องของงานในเรื่องของอุปสรรคปัญหามันเหมือนว่า กว่าคุณจะมาได้เป็น6ไม้เนี่ยคุณฝ่าฟันมาตั้งแต่4ไม้5ไม้อุปสรรคปัญหาใดๆคุณเจอมาหมดแล้ว ตอนนี้ เนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเจอก็คือความสำเร็จ มีใครบางคนกำลังจะ มีเรื่องดีข่าวดีในเรื่องของการได้เจอคู่ครองด้วยเนาะ The Magician เนี่ยใบสรุปตัวตนของคุณใบสรุปของคุณ เป็น <coughs> The Magician มันหมายถึงปาฏิหาริย์ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เนี่ยเป็นไพ่ของนักพยากรณ์อีกแล้วเนาะเนี่ยไพ่นักพยากรณ์ขึ้นมา2ใบเลย จริงๆแล้วราศีธนูมันเป็นคนที่เหมาะสมกับการที่จะเป็นนักพยากรณ์เนาะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความ มีจิตสัมผัสมีญาณพิเศษแล้วก็เป็นคนที่ มีญาณหยั่งรู้อ่ะThe Magician เขาบอกว่า ช่วงนี้คุณ ทำงานเกี่ยวกับสื่อสารออนไลน์ได้ดี คุณ พูดจามีเสน่ห์คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ทางวาจาพูดแล้วได้เงิน ทำแล้วได้เงิน ในเรื่องของความรักเหมือนคุณกำลังจะได้เจอกับความรักมันเป็นปาฏิหาริย์ที่คุณกำลังจะได้เจอแล้วเราอ่านอันนี้ให้อีกนิดนึง อันเนี้ยมันเป็นไพ่ของท้าวเวสสุวรรณด้วยเนาะ มีใครบางคนไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าเนี่ยทำให้เหมือนแบบอยากให้ท่านช่วยในเรื่องปัญหาของเรื่องการเงินและในเรื่องของสุขภาพด้วยอ่ะ แต่ไพ่บทสรุปออกมาเขาบอกว่าคุณจะสำเร็จ เงินที่มีอยู่เนี่ย มีอยู่ในมือ มีอยู่แล้วอยากเก็บกอดเงินเอาไว้มันจะมีหุ้นส่วนมีคนเข้ามาช่วยในเรื่องของงานในเรื่องของความสำเร็จเหมือนใครแบบบางคน ทำเรื่องกู้เงินอะไรเอาไว้เนี่ยก็จะได้รับการติดต่อการเซ็นสัญญากู้เงิน ประมาณนั้นเนาะ มี The Magician ออกมาแล้วไม่ต้องห่วงเลยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สิ่งมีเหมือน เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเนาะทั้งสองอันอันนี้มีความรู้มีความสามารถในเรื่องของการเรียนการสอนการเป็นครูการเป็นนักพูดเนี่ย การเป็นนักพูดเนี่ยคุณจะทำได้ดีในเรื่องนั้น โอเคเนาะไพ่ออกมาได้สวยมากแต่มีเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องสุขภาพ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีในช่วงนี้มีใครบางคนอาจจะต้อง ไม่รู้ถึงขั้นผ่าตัดหรือเปล่าก็ต้องดูในเนื้อลักษณะส่วนตัวของแต่ละคนไปอีกทีเนอะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ นอกจาก Six of Wands ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับชัยชนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะThe Magician เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าใครที่กำลังรอการติดต่อสัมภาษณ์งานเนี่ย ในเดือนนี้เดือนตุลาคมเนี่ย คุณจะได้รับการติดต่อสัมภาษณ์งานด้วยนะ The Magician เนาะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แบบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของงาน มันหมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นการเรียนรู้ใหม่ The Magician หมายถึงเลขหนึ่งเนาะ หมายถึงการนับหนึ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานด้วย มันหมายถึง <coughs> โทษนะคะ หมายถึง คุณสามารถเรียนรู้อะไรได้ไว สามารถ เอาตัวรอดในเรื่องของงานเก่งมาก การงานคุณจะโดดเด่นมาก คุณจะได้รับการยกย่อง ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เนี่ยทั้งสองใบเลย มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่รอตำแหน่งงานอยู่ ใครที่รอสัมภาษณ์งานอยู่ มีโอกาสได้งาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานที่เหมาะสมที่คุณควรจะทำเนาะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกงานการตลาด งานครูบาอาจารย์ นักทำนาย โหราศาสตร์ แพทย์ อาชีพเฉพาะทาง คุณจะทำมันได้ดีเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มี วาทศิลป์ ช่วงนี้พูดแล้วได้เงิน เป็นคนมีเสน่ห์มากด้วย เสน่ห์ทางวาจา ไพ่ที่ดูแล้วจะน่ากลัวก็มีใบนี้ <laughs> ใบนี้มันหมายถึงการ บาดเจ็บผ่าตัด แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมาแล้ว คุณอาจจะเคยเจ็บหนัก เคยทุกข์หนัก เคยล้ม เคยต้องผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันผ่านไปแล้ว สิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เนี่ย ชัยชนะที่คุณกำลังจะได้รับ ช่วงนี้อยากให้คุณ มีสมาธิเนาะ เนี่ยไพ่ตัวตนของคุณหมายถึงอยากให้คุณมีสมาธิ อยากให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของอารมณ์ ปรับสมดุลตัวเอง มันพอคุณปรับได้แล้วเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณเอง เพราะว่าเนี่ยที่คุณมุ่งหวังเอาไว้หรือกำลังจะมีปัญหาเนี่ย มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน ในอนาคตเนาะ หรือสิ่งที่คุณแบบ กำลังคิดมุ่งหวังเอาไว้ หรือแบบกำลังคิดวิตกมา มันจะน่าจะเป็นในเรื่องของเงินมากกว่านี้มาทั้ง3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญเลย5เหรียญมันเป็นอะไรที่ขาดแคลน ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอนาคตเราอาจจะขาดแคลนในเรื่องของเงิน เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินให้ดีเนาะ เพราะเนี่ยสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย คุณก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินให้ดีอยู่แล้ว เพราะว่า ไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของการที่ ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าตัดสินใจ กลัวทำแล้วขาดทุน คุณถึงได้มีลักษณะของการเก็บกอดเงินเอาไว้ เพราะว่าคุณกลัวที่จะขาดทุนเนาะ แต่ไม่ต้องกลัวเนี่ยอนาคตข้างหน้า สิ่งที่คุณจะได้รับ มันคือความสำเร็จ งานที่คุณรออยู่คุณจะได้ ใครมุ่งหวังอยากได้เรื่องงานจะได้งาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่รอความรัก มีโอกาสจะสุขสมหวังในเรื่องของความรัก นะ โอเคนะคะ เราขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังการอ่านไพ่ของช่อง Magic Tarot by Kitty ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เรารบกวนหน่อยนะ กดติดตามช่องเราให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า